ทักทายทุกท่านครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์และก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ระหว่างรถ 2 รุ่นครับ ตัวแรกก็จะเป็น Mercedes-Benz GLC 250D เครื่อง 2,143 cc ปี 2015 ส่วนอีกคันเป็น BMW X3 ปี 2020 เครื่อง 1,995 cc ครับ ตัว X3 ประกอบไทย ปีใหม่กว่า ส่วน Mercedes-Benz เป็น CBU นำเข้าทั้งคัน ปี 2016 ครับ เครื่องใหญ่กว่านะครับ ก็มีแรงม้าที่มากกว่า 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตัน X3 มีแรงม้าแค่ 190 นะครับ แล้วก็แรงบิด 400 นิวตัน น้อยกว่าครับ แต่ได้ปีใหม่กว่า ฝากระโปรงเป็นอลูมิเนียมนะครับสำหรับ X3 เบาเลยครับ ในขณะของ Mercedes-Benz ก็จะเป็นแบบเหล็กนะครับ ก็มีน้ำหนักหน่อย แต่ทั้งคู่ก็มีโช้คช่วยนะครับในการยกฝากระโปรงเวลาคุณจะเติมน้ำยาหรือน้ำปัดน้ำฝนนะครับ ทั้งคู่นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดนะครับ ก็จะคอยเตือนเราเวลามีวัตถุหรือใกล้อะไรนะครับ ก็จะมีการเตือน การทำงานของทั้งคู่ก็ค่อนข้างช้านะครับสำหรับเซ็นเซอร์ใช้ในงานถอยมากกว่าที่ไม่ได้ใช้ความเร็วสูง ตัวไฟหน้านะครับของ BMW เป็น LED ครับ แต่ความสว่างโดยส่วนตัวมองว่าไม่เท่ากับ Mercedes-Benz นะครับ Mercedes-Benz ก็จะเป็นออโต้เลยครับ ถ้าคุณกดเป็นออโต้ไฟสูงนี่จะค่อนข้างฉลาดมาก ตัวนี้จะเป็น Intelligent Light System นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อป แต่ว่าค่อนข้างทำงานดีมากเลย ก็คือเห็นรถคันหน้าสวนมา หรือว่าเรากำลังแซงรถ10ล้อ หรือรถเก๋งมอเตอร์ไซค์ไฟจะลดระดับลงให้โดยอัตโนมัติครับ ในขณะที่ BMW ไม่มีนะครับ เราจะต้องเมนวลด้วยมือของเราเอง ความส่องสว่างนี่ ตัวเบนซ์จะให้แสงที่เข้มขาวกว่านะครับ แต่สว่างทั้งคู่ครับ โคมไฟก็มีขนาดใหญ่ครับนะครับเซ็นเซอร์ของตัว Mercedes-Benz ก็มีด้านหน้า 6 จุดเช่นเดียวกันกับ BM ครับ การทำงานก็ค่อนข้างช้าเหมือนกัน เหมาะสำหรับการเวลาจะเข้าจอด การที่จะเลี้ยวในความเร็วต่ำ เซ็นเซอร์จะทำงานค่อนข้างแม่นยำครับ ตัวเบนซ์มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ ปีจะเก่ากว่า แต่ตัว BMW ไม่มีนะครับ กระจกมองข้างของทั้งสองคันก็จะเป็นสีเดียวกับรถนะครับ ตัว X3 จะเป็นสีดำไฮกลอสนะครับ ด้านเบนซ์ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ แต่แบบออกด้านๆนะครับ ไม่ได้เป็นเงา มือจับประตูนี่เป็น keyless go ทั้งคู่นะครับ สามารถสอดมือเปิดแล้วก็กดล็อกได้ทั้งคู่ ทั้ง4ทั้งคู่มีซันรูฟกระจกบานใหญ่ให้ทั้งคู่นะครับ ใน GLC ก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องรางเรื่องติดขัดอะไรของซันรูฟนะครับ เหมือนกับรุ่นเก่าๆ แต่ในส่วนของ X3 มีการกระจกลั่นแล้วนะครับ มีการแตกเองจนต้องเปลี่ยนไปแล้ว1ครั้งครับ ใน 4 ปีที่ผ่านมา 1 บานครับ กระจังที่เห็นนี้ไม่ใช่ของเดิมนะครับ แต่โลโก้อันเดิมครับ ก็ไปเปลี่ยนมา อันนี้เป็นกระจังเดิมของ BMW นะครับ กระจกหน้าเป็นแบบ 2 ชั้นนะครับ เก็บเสียงได้ดีสำหรับ BMW และด้านกระจังหน้าก็คินิกิวอันนี้นะครับ แบบไตคู่เนี่ยก็สามารถปิดรับลมได้ด้วย เปิดได้ด้วยอัตโนมัติครับ ล้อเบนซ์ให้มา 20 นิ้วเลยครับ ผมใส่ยาง oversize นิดนึงเกินขนาดไป 1 เบอร์ครับ BMW ผมก็เปลี่ยนเกินมา 1 เบอร์เหมือนกันครับ เป็นขอบ 19 นิ้ว ทั้งคู่นะครับไม่ว่า Benz และก็ BMW Benz หรือ BM แล้วกันนะครับผมขอเรียกอย่างนี้มีเซ็นเซอร์ด้านท้ายเหมือนกัน6จุดครับ เหมือนกันกับด้านหน้าครับแล้วก็ทั้งคู่ด้วยทำงานช้านะครับเหมาะสำหรับความเร็วต่ำ ให้ความแม่นยำ ที่ดีในความเร็วต่ำครับ ถ้าความเร็วสูงมอเตอร์ไซค์ขับผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มอเตอร์ไซค์ผ่านไปแล้วครับถึงจะร้องทั้งคู่นะครับ แต่การถอยช้าๆ บอกระยะได้แม่นยำเที่ยงตรงดีทั้งคู่ครับ ทั้งคู่เป็น SUV นะครับมีที่ปัดน้ำฝนหลังทั้งคู่เลย ให้ทั้ง2ยี่ห้อครับ ตัวเบนซ์ก็เริ่มออกเป็นคราบแล้วนะครับสีเริ่มไม่ค่อยดีด้านหลังคาด้านหลังครับแต่ก็ไม่ได้มีรั่วซึมอะไรนะครับยังไม่ได้เป็นสนิม ส่วน BM นี่สวยงามครับยังรถใหม่อยู่ก็ไม่ได้มีรอยอะไรครับกับเครื่อง4ล้อนะครับโชว์ว่า 4MATIC นะครับ ส่วนใน BMW ก็จะเป็น xDrive นะครับทั้งคู่ อัตราการบริโภคก็ต่างกันนิดหน่อยครับ รถติดมากๆนี่ เบนซ์ก็ประมาณ10กิโลลิตรนะครับหมายถึงว่าติดเลยติดสนิทเลยนะครับขยับทีละ ไม่กี่เซนติเมตรในต่อกิโลเมตรเนี่ยนะครับ ส่วนพอขยับความเร็วขึ้นไปที่60ถึง80นี่ Mercedes-Benz นี่ทำได้ดีกว่านะครับ16ถึง17กิโลลิตรส่วน BMW ทำได้ประมาณ14ถึง16กิโลลิตรครับ แต่ถ้าขับขี่ที่ความเร็วประมาณ90ถึง110 เบนซ์จะทำได้ประมาณ14ถึง16กิโลลิตรนะครับ ขณะที่ฝั่ง BMW จะทำได้ถึง15ถึง18กิโลลิตรครับ ที่ความเร็วสูง120ขึ้นไปถึง180 190นะครับ เบนซ์ก็จะทำได้ประมาณ12ถึง15กิโลลิตรครับ ในขณะที่ BMW ทำได้11ถึง13 14กิโลลิตรไม่เกินนี้ครับ ซึ่ง ก็จะใช้เป็นปตท.พรีเมียมหรือบางจากตัวพรีเมียมนะครับ ถ้าถามผมว่าอัตราเร่งตัวไหนดีกว่า ทั้งกลางและปลายดีทั้งคู่นะครับแต่ถ้าตีนต้นขับในเมือง Mercedes-Benz ทำได้ดีกว่าครับ ฝาท้ายไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ ตัว BM จะไม่มีก้านโช้คให้เกะกะ ในขณะที่ Benz ยังมีก้านโช้คอยู่ครับ มีที่เก็บของด้านใต้นิดหน่อยครับแต่ BM จะมีพื้นที่ให้เก็บน้อยกว่าเช่นกันครับ ตัวด้านข้างก็ BM ไม่มีบันไดนะครับตัว Benz มีบันไดซึ่งรู้สึกเกะกะกว่านะครับ เครื่องยนต์ก็ 2,143 ซีซีสำหรับเบนซ์ ส่วนตัว X3 1,995 ซีซีครับ แรงบิดเบนซ์ดีกว่าครับ ขับในเมืองก็เลยสะดวกกว่า ของเบนซ์ ต้องมาเปิดที่ฝากระโปรง ล็อกด้านหน้าอีกทีนะครับ คลายล็อกด้านหน้า ส่วน BMW เป็นดึงแบบ 2 ครั้งครับ ก็จะเปิดฝากระโปรงขึ้นได้เลย โช้ค BMW สำหรับดันฝากระโปรงเป็นโช้คขนาดเล็กครับ ไม่เกะกะ แต่ก็เริ่มไม่ค่อยดันแล้วนะครับ ในขณะที่ ของเบนซ์เป็นโช้ค ขนาดยาวนะครับ ดันขึ้นไป ซึ่งผมได้ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ ได้เสียไปแล้ว ทั้งคู่ก็เปิดรับอากาศด้านบนนะครับ เข้าไปในตัวรถ ก็ดังนั้นก็จะมีกรองอยู่ ดังนั้นก็จะมีกลิ่นเข้าไปครับ ที่เติม น้ำยากระจกก็จะอยู่ในห้องโดยสารหมดทั้งคู่นะครับ แต่ว่าไม่มีฉนวนกันความร้อนมาให้นะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่ม ด้านซ้ายมือของเบนซ์จะเป็นกรองอากาศ ส่วน BM จะเป็นโพรงนี้ครับ ขยะใบไม้ร่วงไปได้ครับ ด้านในจอกลาง BM 2020 นะครับ พัฒนาครับก็เป็น Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้ครับ ก็ลิงก์ได้ ฟังเพลงได้ ฟังเปิด YouTube ไม่ได้นะครับ YouTube Music ได้ครับ แล้วก็เป็น Gadget Control ครับ คอนสั่งด้วยนิ้วได้นะครับ นิ้วมือ ด้วย นิ้วโป้งเปิดปิดเพิ่มเสียงบนเสียงได้ครับ แล้วก็ มี memory สำหรับวิทยุนะครับ มีแผ่น CD ให้ มี SOS ให้ สไลด์เปิดปิดตัว ซันรูฟได้ครับ ตัวม่านได้ เกียร์ยังอยู่ตรงกลางนะครับ มีคันเกียร์อยู่นะครับ สามารถปรับ Manual Sport Shift เองได้นะครับ ที่คันเกียร์ แต่ผมคิดว่าใช้ Paddle Shift น่าจะสะดวกกว่าครับ ใน BM ก็มี Memory 2 ตำแหน่งนะครับ เฉพาะฝั่งคนขับครับ มีม่านหลังคอยบังตาบังแดดให้ครับ ในประตูหลังซ้ายขวา มุมมองกระจกหลังครับ กระจกกันแสงนะครับ ไม่มี blind spot นะครับใน BM ค่อนข้างใหญ่นะครับ เต็มมือเหมาะสำหรับชายนะครับ ผู้ชายตัวใหญ่ๆ แต่ขนาดถ้าผู้หญิงอาจจะรู้สึกใหญ่ไปนะครับ มี Heads Up Display นะครับ เบนซ์ไม่มีให้นะครับ นะครับ จะมีนวมค่อนข้างหนานะครับ โหมดการขับขี่กันนะครับ มี สปอร์ต แล้วก็ Comfort แล้วก็ Eco นะครับ แต่ว่าทั้งหมดมี 5 โหมดนะครับ ซึ่งตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว Eco เนี่ยคุณสามารถปรับแต่งได้ครับ โดยรวมก็เลยมี 5 โหมด การกดเลือกก็กดปุ่มแป้นทาง ใกล้ๆคันเกียร์เลยครับ ซึ่งสะดวกกว่า ของเบนซ์เยอะครับ เบนซ์จะต้องใช้ Select Switch ดันขึ้นดันลง ซึ่งจะต้องผ่านทุกโหมดนะครับ การใช้งานจะค่อนข้างวุ่นวายกว่า มี Auto Brake Hold นะครับ ค่อนข้างใช้งานได้ดีเวลาคุณเข้า รถติดนะครับ แต่จะไม่สะดวกตอนเวลาถอยจอดครับสำหรับ brake hold กระจกไฟฟ้าเปิดฝาท้ายไฟหน้า มีเหมือนกันเลยครับ ลำโพงมีให้นะครับ ของ BMW มีมาให้เลยทั้ง center ทั้ง คู่ประตูหน้านะครับ แล้วก็ ประตูหลังด้วยให้มาครบครับ ที่นั่ง มีทั้งดันตัว บีบอบกระชับปีกนะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังไม่ว่าตรงที่เรานั่งหรือเบาะ พนักพิงครับเบาะของ BM จะหนาแน่นนะครับ แล้วก็ มีปีกทำให้เราเวลาขับขี่ทางโค้งหรือ ความเร็วสูงนี่จะประคองเราได้ดีนะครับ แล้วก็ ที่นั่งก็ค่อนข้างหนาทำให้เราไม่ค่อยเมื่อยนะครับ โดยส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้ปรับไฟฟ้าที่หัวหมอนนะครับ ซึ่งเบนซ์จะปรับที่หัวหมอน รวมถึงที่ปรับรองน่องก็จะเป็นไฟฟ้าสำหรับเบนซ์แต่ BM จะเป็น manual ครับ ซึ่งทำให้เราปรับละเอียดไม่ได้ เรามันก็จะมีแค่แกลกเดียวนะครับสำหรับการลอง เครื่องเสียงลำโพงคุณภาพไม่หนีกันเลยครับ พอๆกัน แต่ว่า BM ให้ลำโพงครบมาทุกช่องนะครับ ในขณะที่ Mercedes-Benz ให้ไม่ครบครับ นี่คือที่ดึงฝากระโปรงของ BMW ครับ ต้องดึง2ครั้งครับ ฝั่งเบาะเบนซ์ก็จะมีความรู้สึกว่าที่นั่งด้านก้นเกาสัมผัสเนี่ยจะบางกว่าครับ ปรับไฟฟ้าได้แม้กระทั่งหัวนะครับ รวมถึงปีกก็ละเอียดกว่าครับ แต่ว่าจะไม่หนาเท่าครับ ผมมีความรู้สึกว่านั่งระยะยาวก็จะเมื่อยกว่า พวงมาลัยเป็นแบบตัดนะครับ เครื่องเสียงให้มาไม่ครบครับ มีแค่ตัวนี้นะครับ ที่เหลือไม่ได้ให้มาต้องใส่เพิ่มเอง นะครับ ตัวเซนตรง center จะไม่มีให้ครับ ไฟหน้าก็ไม่มี manual ที่ปิดนะครับ ไม่มีศูนย์หรือว่า off ครับ แตกต่างจาก BM ที่เราสามารถเลือกได้ เลือกปิดได้ ที่ดึงฝากระโปรงแดงๆนี่นะครับ ดึงหนึ่งทีแล้วเราต้องไปคลายล็อกเหมือนรถญี่ปุ่นด้านหน้าครับ แล้วก็เปิดฝากระโปรง พวงมาลัยนี้สามารถปรับด้วยไฟฟ้านะครับ ของ Mercedes-Benz ปรับได้ละเอียดกว่า แต่ ก็จะยื่นออกมาได้ไม่เยอะเท่ากับเมนวลของ BM นะครับ แต่ความทนทานณวันนี้ 7 ปี 8 ปีก็ยังไม่มีการเสียหายนะครับ ตัวของเบนซ์นี่ข้อเสียก็คือเปิดรับอากาศทุก 30 นาทีนะครับ ต้องคอยปิด ในขณะที่ BM คุณกดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวครับ ช่องแอร์ของเบนซ์นี่ใหญ่กว่าครับ มีมากกว่า 1 ช่องด้วย ทรงกลมผมมองว่าถนัดกว่านะครับ ปรับการใช้งานได้ง่ายกว่า แล้วก็ลม แอร์ก็ออกได้มากกว่า ความเย็นของรถ BMW สู้ของเบนซ์ไม่ได้นะครับ ความฉ่ำของแอร์ผมมีความรู้สึกว่า Mercedes-Benz ทำได้ดีกว่า เกียร์ของเบนซ์อยู่ที่คอนะครับ ก็เป็นแบบ 9 สปีดแล้วนะครับ ก็ทำให้ อัตราเร่งในตีนต้นค่อนข้างดีครับ แล้วก็รอบที่ใช้ก็ สามารถปรับแต่งให้สัมพันธ์ได้ไม่มีการกระตุกกระชากอะไรนะครับ แต่ของ BM ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ดีทั้งคู่นะครับ ก็ต่างกันแค่ 9 สปีดในของเบนซ์แล้วก็ตัว 8 สปีด ใน ของ BM สามารถ ตั้งเปิดปิดในการที่จะหยุดเครื่องเวลารถติดได้นะครับ แล้วก็สามารถปิดการใช้งานได้เช่นกันครับ พวงมาลัยก็ พูดถึงการควบคุมนะครับ ความแม่นยำของเบนซ์ทำได้ดีกว่าครับในความรู้สึกผม รู้สึกว่าไม่ว่าความเร็วต่างๆนี้สามารถใช้งานได้สะดวกกว่า ในขณะที่ BMW จะค่อนข้าง เบาไปนะครับในความเร็วต่ำแล้วก็หาความมั่นคงไม่ได้แต่พอ เกิน 80 ไปจนถึง 180 190 ถือว่าดีนะครับ ดีทั้งคู่ด้วยครับ พับเบาะหลังของเบนซ์รุนแรงไปหน่อยครับ ตามภาพเลย ช่องแอร์เบนซ์หมุนปิดเปิดได้แค่นั้นนะครับ ในขณะที่ BMW สามารถ ปรับอิสระได้นะครับ สามารถ ควบคุมได้ในด้านหลังครับ ท้ายสุดครับ พูดถึงเรื่องเบรกหน่อยนะครับ ก็ตัวเบรก ของ BMW เวลาเบรกในเมืองหรือความเร็วสูง แม้จะเป็น pot เดียวรู้สึกว่า ความเสถียรและความเป็น linear นี่ค่อนข้างดีครับ ในขณะที่ตัวของ Mercedes-Benz นี่รู้สึกว่าจะต้องเหยียบลึกนิดนึงนะครับในการขับ แต่ว่าเบรกอยู่ทั้งคู่ครับ แล้วข้อเสียของ เบนซ์ ที่ทำได้แย่กว่าก็คือเรื่องปัดน้ำฝน ในแก๊กแรกนะครับเลเวล1เนี่ยครับ ทั้งช้าทั้งฝืดแล้วก็ค่อนข้างเสียงดังครับ Cruise Control ทั้งคู่นะครับ ยังไม่เป็น Adaptive ในความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าตัว Mercedes-Benz ใช้งานง่ายกว่านะครับ ในการดันขึ้นดันลง Heads Up Display ค่อนข้างชัดเจนครับสำหรับ X3 ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
Please click like and subscribe.